อันนะเอาเร็วนักมวยเร็ว
แพ้ตั้งแต่ยกแรกเลยนะลูก
เออ ป้องป้องเว้ยเว้ย
แพ้ตั้งแต่ยังไม่ชกกันเลย
เขาอารมณ์ไม่ดีเขาไม่บายอยู่ไง
ไม่เจ้ต้องเปลี่ยนคนแหละลองเปลี่ยนคนดิ ลองเปลี่ยน
เอาให้น้ำก่อน
พี่เลี้ยงดิ
เขาลอยเขาลอย
อย่าเพิ่ง หมดยกก่อน
อ่า
เปลี่ยนพี่เลี้ยงสิเปลี่ยนพี่เลี้ยงเจ๊
ไม่หรอกไม่หรอก
เอามา
เอาเทม
น้องเทมมาหาปลาเอวน้องเทมนี่เหมาะกับมือที่สุดแล้ว
หนูยุงตัวใหญ่มาแล้ว
ไปไปไป ไปไอเต่าถุยไป
เต่าขี้ด่า เอาล็อกไปเลยพ่อแก
โอ้ยน้องเทมไม่ใช่น้องเทม คู่ต่อสู้อยู่ทางข้างหน้า มา
1-2เร็ว1-2
กระชากหัวไม่อยู่
ยกที่หนึ่งยืน
1-2น้องเมย์ว่าใช่เจ๊เก็บ
เอาอย่าพอมันนั่งฉอกอะไรมา
โอ้
one two
โดนปลาย ครั้งไปแล้ว
one two
หนึ่ง
one two
โดนพี่เลี้ยง แล้วหนึ่ง
one two one two เร็วอุ้ยไอ้นี่งง
พี่เลี้ยง
one two one two
โอ้ยโดนปลายทางอีกหนึ่ง
ทำพี่เลี้ยงตัวเอง
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยเอาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เจ็บพอแล้วหนองคายพอแล้ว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 มันไม่เอาแล้วปล่อยมันไป
ออกกำลังกายอ่ะเบน เอาไงวะ
เฮ้ยเชดอย่าทำรูเต้า วันนี้มาหาป้ามาหาป้ามา
งัดเลย
หาป้ามาเออ เช็ดมือเอาละไปเถอะ ไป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 เลย ลูกช่างดิฟ
มา
ลูกช่างเทพนี่หว่า
ถีบของตีน เฮ้ย
ได้แหละยุงหน้ายุงมาแหละไปได้เราแม่ไม่มันได้แล้วหรอ